ติดตามกรณีของ ชายหนุ่มคนหนึ่งอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีอ่ะคืออาศัยจังหวะที่ผู้หญิงเนี่ยเดินขึ้นบันไดเลื่อนแล้วน้องเอา
อืม ครับ
iPad อ่ะไปถ่ายใต้กระโปรงเอาไว้
ซึ่ง iPad อะมันใหญ่มากนะเรานึกภาพอืม
มันอันใหญ่คนก็ตั้งคำถามว่าถ้าจะแอบถ่ายจริงๆใช้โทรศัพท์มือถือไหมทำไมต้องเป็น
ครับ อืม อืม
iPad นะคะแต่ว่าน้องเนี่ยโดนจับได้นะตอนวินาทีที่โดนจับได้ชุลมุนน้องตัดสินใจกระโดดลงมาจากชั้นสี่ของห้างชื่อดัง
อืม
จนเสียชีวิตย้อนกลับไปดูวินาทีชีวิตนั้นกันหน่อยค่ะ โอ้ย หลายคนเห็นปุ๊บก็รู้เลยห้างแถวนี้เนาะ
อืม
ไปเดินกันอยู่เมื่อวานคนเยอะด้วยอะวันศุกร์
ครับ
นี่นะเป็นนาทีชีวิตที่ทำเอาหลายคนตกอกตกใจอะเจ้าหน้าที่สาวลงแรงสุดตัวปั๊มหัวใจยื้อชีวิตนะวัยรุ่นร่างใหญ่อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีกระโดดลงมาจากชั้นสี่ ลงมาที่ชั้นที่หนึ่งเนี่ยหลังถูกจับได้ว่าไปแอบถ่ายใต้กระโปรงหญิงสาวในห้างเหตุการณ์เกิดขึ้นเวลาประมาณสักสองทุ่มเมื่อวานนี้นะคะแรงกระแทกทำให้ขาผิดรูปล่าสุดเนี่ยคือเสียชีวิตแล้ว
ครับ
นี่นะคะรปภ.เปิดเผยบอกว่าพอได้ยินหญิงสาวเนี่ยร้องโวยวายว่าเอ๊ะถูกหนุ่มแอบถ่ายใต้กระโปรงช่วงที่เดินขึ้นบันไดเลื่อนก็เลยเข้าไปตรวจสอบใน iPad แต่ว่าชายหนุ่มคนนี้ไม่ยอมให้ตรวจ
อืม
โยนกระเป๋าพร้อมกับ iPad ทิ้งแล้วจู่ๆก็กระโดดลงมาจากชั้นสี่ตอนนั้นคนตกตะลึงตกใจแล้วก็ช็อกกันหมดเลย
แล้วก็อย่างที่บอกครับนะขาหักผิดรูปอาการสาหัสแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ค่ะ
คือทีนี้ก็ไปดูว่าชื่อเสียงเรียงนามอะไรอันนี้ทราบแล้วนะครับแล้วก็ทราบเพิ่มเติมด้วยว่าเป็นคนไทยอยู่ที่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีใน iPad เนี่ยยังมีคลิปแอบถ่ายใต้กระโปรงอีกจำนวนหนึ่งด้วยนะครับและก่อนหน้าที่จะกระโดดลงมาผู้ก่อเหตุได้โทรไปสารภาพผิดกับแม่ครับบอกว่ารู้สึกเสียใจที่ทำสิ่งไม่ดีลงไป
โอ้
หลังจากมีการแชร์เรื่องราวนี้ในโซเชียลครับก็มีหลายคนเข้ามาคอมเมนต์นะครับบอกว่าคดีนี้เนี่ยมันซับซ้อนคนที่ยืนคุยกับน้องก่อนจะกระโดดเล่าว่าน้องเนี่ยถูกคนใน Discord แอบอัดคลิปเอาไว้แล้วก็แบล็กเมลบังคับให้น้องเนี่ยมาทำอะไรแบบนี้จริงๆแล้วเนี่ยน้องเป็นเด็กเรียนดีทีนี้คนต้นเรื่องก็เข้ามาย้ำอีกด้วยนะครับว่าน้องเขากลัวและผมนี่แหละยืนอยู่ข้างตัวน้องแต่จับไว้ไม่ทันซึ่งผู้สื่อข่าวเนี่ยก็ได้นำเรื่องนี้ไปสอบถามทางตำรวจแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวได้ขยายผลกันต่อไป
อืม ค่ะค่ะเดี๋ยวมาอัปเดตความคืบหน้า
นี่นะฮะว่า น้องเนี่ยเขาโดนกดดันโดนแบล็กเมลให้ไปทำแบบนี้หรือเปล่า
หรือทำเองหรืออะไรยังไงเดี๋ยวข่าวนี้ต้องตามกันต่อ
ใช่ครับ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ